สวัสดีครับ ผมเด็กชายพิพัฒน์คนอยู่ชื่อเล่นชื่อไอซ์ศึกษาชั้นประถมศึกษาปีที่ หก โรงเรียนบ้านดอนมูล จังหวัดลำพูนครับ ก่อนผมทำเจ็ดกิจวัตรความดี ผมไม่เคยสวดมนต์และนั่งสมาธิที่บ้านเลย พอผมได้ฝึกสวดมนต์และนั่งสมาธิทำให้ผมมีสมาธิ กับการเรียนมากขึ้น และทำให้มีใจจดจ่อกับการเรียนมากขึ้น การหรือปัญหาที่ทำให้ผมไม่สบายใจ คือปัญหาจากคนรอบข้าง หรือเพื่อนบ้านของผม เพื่อนบ้านของผมเสพยาจนเกิดอาการหลอนยาแล้ว ก็มาหาเรื่องคนในครอบครัวของผม จนเขาได้ขู่ว่าระวังตัวให้ดีและพยายามฆ่า ผมได้นำเจ็ดกิจวัตรความดี ไปแก้ไขปัญหาคือการรักษาศีลห้าตรงกับศีลข้อที่ห้า คือการ งดเว้นสุราและสิ่งมึนเมา เพื่อจะได้ ไม่เป็นเหมือนเพื่อน บ้านและไม่ทำให้ใครเดือดร้อน ความประทับใจที่ เกิดขึ้นเมื่อทำกิจวัตรเจ็ดกิจวัตรความดีคือเสียงจากคนรอบข้างคือแม่ของผม ชมว่าผมนิ่งขึ้น และมีสมาธิกับการเรียนมากขึ้น รวมทั้งรักษาความสะอาดและเป็นระเบียบยิ่งขึ้น